ครับสวัสดีในตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาทำพญานาคต่อครับ แต่ว่าฝั่งโน้นก็จะขึ้นลำตัวอีกตัวหนึ่งครับอยู่ฝั่งโน้นก็ช่างครับสอง ทำการขึ้นไปก่อนนะครับ ฝั่งโน้นแต่เราก็จะมาต่อปูนตรงนี้นิดหนึ่งครับกับบรรยากาศวันนี้ครับ จะทำเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีการที่จะขึ้นหางครับ ก็จะเดินโค้งมาก่อนครับ แต่เราก็จะมาทำ ฝั่งนี้ครับ ก็เป็นการทำท้องครับทำท้อง บรรยากาศวันนี้ครึ้มครับวันนี้ครึ้มก็จะมีก้อนเมฆเยอะนะครับ ครับเด็กๆก็ขอขนมอยู่ฝั่งนู้นครับ
ครับเด็กๆฝั่งโน้นครับ
ท่านก็ให้ขนมก็ชอบมากนะครับสำหรับขนมพวกเขา น่ารักน่ารักครับหลายตัวตัวอ้วนทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับเราก็จะมาใส่ปูนตรงนี้รีดนิดหนึ่งครับรีด ใส่ปูนเหมือนเดิมครับ ก็อาจจะหนานิดหนึ่งนะครับสำหรับนาคตัวเล็กที่จะอ้อมเสาก็จะ เราก็จะทำตามสเต็ปเดิมครับ ก็จะเป็นรูปร่างก็ให้เป็นคิดว่าให้เป็นรูปร่างครับรูปร่างก็พอ ขั้นแรกเราก็จะ เดินปูนให้เรียบก่อนครับ เราจะต้องใช้คัตเตอร์ในการที่จะ มากรีดลายครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับต่อจากเมื่อวานครับ แต่เด็กๆก็ยังกินขนมอยู่เลยครับ
ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ตรงหางมันจะมาตรงเหล็กที่เป็นปุ๊กเลยอะ ตรงมามันก็จะพอดีเลยตรงนี้ แต้มเสร็จเราก็หาเหล็กยันขึ้นใช่ไหม
ครับตอนนี้ก็รีดปูนได้แล้วนะครับ
เอาสียาวๆเลย
ก็จะลากเส้นนิดนึงครับ ก็อาจจะหาตำแหน่ง
ดีกว่ากุญแจ
ตัวเล็กครับ
ใส่เล็กสียาว รุ่นมาต่อไหม
อากาศวันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีครับอากาศสดชื่น ไปทางโน้น เหนียวเลย วันนี้วัน ใกล้จะถึงวันอาทิตย์แล้วนะครับ อาจจะต้องมีพักงานบ้างครับ ฝั่งนู้นเขาก็เชื่อมกันไปสองคน เราก็จะมาลากเส้นตรงนี้ครับ นี่ครับมันจบที่เก่า
นี่สายเราตรงนี้เนี่ย
นี่ครับ ยาวไปถึงนู่นครับ ครับตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับฝั่งนู้น ซึ่งก็ นั่งร้านเราก็ตั้งได้ประมาณนี้ครับ ก็จะเอาแค่ตรงนี้เพราะว่าจะไปขึ้นอีกตัวหนึ่งครับฝั่งนู้น ก็จะไปเชื่อมเหล็กไว้ครับ จะรีดปูนตรงนี้ก่อนครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับมันมืดครับ นี่ครับมันจะบิดตัวขึ้นไปครับ โน่นไปถึงข้างบนเลยครับ ครับปูนใกล้จะแห้งแล้วนะครับเพราะว่าพักนานก็จะมาลากเส้นนิดหน่อยครับ รู้สึกว่า อ๋อมันก็ดึงเส้นดูก่อนนะครับ ก็เอาไปหาจุดเดิมครับ ไปทางไหนดีทีนี้ อ้าวมองไม่เห็นเลยมืดครับ
พยานมันหลุดมา
ต้อง
เวลาลมมาก็คือ
ได้ตรง ไม่นาน
ครับตอนนี้แดดร้อนครับ
แกเพ่งสายตากันจะเสีย
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงไปช่วย แป๊บเดียว
เดี๋ยวไปกินบ้าง
เดี๋ยวหาลวด มีหัวอยู่
ครับก็จะไปทำ ฝั่งนู้นครับตรงนี้ก็คงจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนครับ
นั่นละมองตัวเจ้าหันหน้าไปทางถึงแล้วเดี๋ยวคนจะบอกหน้าไปทางหารถเจ้า
ปูนยังไม่แห้งครับ
หัวตรงหน้าเข้าหน้าต่างอาจารย์
ตอนนี้ก็
กองกายะอยู่กับพื้น
ตรงนี้ก็
ใกล้เคียงนะครับ
สองอัน
จะไปขึ้นนาคอีกตัวนะครับ เพราะว่า มันได้จังหวะแล้วครับ
รุ่นใหม่อยู่
แต่วันนี้ถ้าทางฝนก็จะมาในช่วงเย็นนี้ครับ
รุ่นใหม่อยู่บ้าน
แข็งหมดแล้วยังทำมันตากฝน
อย่าคืดเด้อย่าคืดอย่าไปผูกลวดตรงนั้นสิหัวบนดินรู้แต่เจ้าเด้
นี่ครับ เริ่มดูดีแล้วครับ ก็คงจะต้องต่ออีกครับ
ถึงบ่
ครับก็จะเชื่อมตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็จะทำโค้งวันนี้นะครับ แต่ว่าอากาศก็คงจะ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ
อืม
ช่างเขาก็เชื่อมโค้งไปถึงข้างบนนะครับ จะไหลลงไปข้างล่างครับ
เอา ดีละดีละ ใส่สองเด้อใส่สอง
ถักไปก่อน
บึ้ง โอ้ยสุดแล้วเสื่อมตีไป บ่ถึงนี่สุด
ดันขึ้น
นั่นเป็นแนวใด
นี่ขึ้นมาตรงนี้
แกขึ้นมันแทงสีห่างตัว
ต่อกับต่อ คือที่ฝรั่งมันออกแบบมาคือ safety ทั้งหมด
ครับกับบรรยากาศทำงานในวันนี้นะครับ ก็ขึ้น โครงหน้าฝั่งโน้นก็คงจะเสร็จนะครับ วันนี้แต่ว่า ของเราก็เดินทางไปถึงเกือบถึงข้างบนนะครับสำหรับสันทองวันนี้ก็จะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นเริ่มมีอาการมาแล้วครับ
เป่าออกหรือจะเอาเขาเหนียว
ฝนตั้งเขาแล้วครับ
ความแข็งแรง
คงจะต้องรีบเก็บข้าวเก็บของนะครับ เพราะว่าตกทุกวันเลยช่วงนี้ครับ ครับกับการทำพญานาควันนี้นะครับ บรรยากาศดีๆมีมาให้ชมครับทุกท่านครับ
เออนั่นน่ะทักปูตี
บรรยากาศก่อนฝนตกเราก็จะเก็บของครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ